พิษการเมืองนะครับกระหน่ำ Tesla ตลอดปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ โอ้ต้องบอกว่า
ครับ
ปีนี้เราพูดถึง Tesla ถึงอีลอน มัสก์ตลอดเลย แต่ที่น่าสนใจคือข่าวที่ได้รับความนิยมเนี่ย นะครับมันเป็นข่าวที่น่าสงสัยและตรวจสอบแล้วเป็นเรื่องจริงหมดเลยนะอย่างเช่น ผู้ถือหุ้นใหญ่จี้ปลดอีลอน มัสก์จาก ซี อี โอ Tesla นี่ฟังดูไม่น่าเชื่อนะ เพราะว่าอีลอน มัสก์นี่ก็เป็นเหมือนหน้าตาของ Tesla ปรากฏว่ามีคนจี้ให้เขา ออกจากตำแหน่ง ซี อี โอ จริงหรือนะครับ ต้องบอกว่าถ้าย้อนไปเมื่อต้นปีมันมีเหตุการณ์ที่ว่า
อืม
Tesla Take Down นะ มีกระแสต่อต้าน รถยนต์ Tesla เนี่ยอย่างแพร่หลายเลยนะอย่างภาพนี้ก็คือมีการเกณฑ์เจ้าหน้าที่มามาเรียกว่าอารักขาหน้าโชว์รูม Tesla ซึ่งเป็นอะไรที่ประหลาดมากนะที่เอาเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยมาปกป้องนะทรัพย์สินของเอกชนนะแต่อันนี้เป็นเป็นเหมือนทรัพย์สินของอีลอน มัสก์ซึ่งเขาซี้กับโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองนะเพราะคนประท้วงกันเยอะมากนะเพราะว่าอีลอน มัสก์ตอนนั้นเป็นที่ปรึกษาของโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็มีการเข้ามาก้าวก่ายทางการเมือง มีการตัดงบประมาณหลายอย่าง แล้วก็ปลดเจ้าหน้าที่นะครับ คนก็สงสัยว่านี่ฉันเลือกโดนัลด์ทรัมป์มา อีลอน มัสก์เป็นใครทำไมมีอำนาจบาตรใหญ่อย่างนี้ก็เลยไปลงกับธุรกิจของเขาคือ Tesla นั่นเองนะส่งผลต่อยอดขายเนี่ยตกแล้วก็ หุ้นเนี่ย ตอนนั้นนะช่วงต้นปีจากหุ้นละ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์เหลือ สองร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์ในเวลาไม่นานนะครับเรียกว่าถ้าใครซื้อหุ้นของ Tesla นี่คือเนี่ยเหงื่อตก และในกรณีที่คนซื้อเยอะๆล่ะ จะ รู้สึกอย่างไรอย่างคนนี้ครับนะฮะคนนี้คือลอสเกอร์เบอร์เป็น เป็น ซี อี โอ ของบริษัทหนึ่ง แล้วก็เป็นผู้ถือหุ้น Tesla ถึง สองแสนห้าหมื่น หุ้นนะครับโอ้โห หุ้นละ สี่ร้อย ดอลลาร์เนี่ยมีอยู่สี่ สองแสนกว่าหุ้นเนี่ยมหาเศรษฐีนะครับ เรียกว่าโดนผลกระทบนี่เต็มๆเขาบอกเลยนะถ้าจะเล่นการเมืองก็ออกไปซะ <laughs> ไม่ต้องมาเป็น ซี อี โอ นะครับนะทำอย่างนี้คือเสียหายนะคนเสียหายไม่ได้ตัวเขานะคนที่ผู้ถือหุ้นก็โดนไปด้วยนะครับ ก็เรียกว่าตอนนั้นมีคนออกมาเรียกว่า ประกาศเลยนะว่า อีลอน มัสก์ถ้าไม่เอาก็ไม่สนใจจะเน้นเรื่อง Tesla ก็ไปทำอย่างอื่นซะนะครับ ซึ่งตอนหลังเหมือนเขาก็รู้ตัวนะ สุดท้ายก็ออกมานะแต่ออกมาไม่สวยนะก็ไปทะเลาะกับทางโดนัลด์ทรัมป์ตอนหลังก็คืนดีกันนะ ซึ่งทำให้หุ้นเนี่ย ตอนหลังเนี่ยตอนนี้คือออกมาคือราคาเนี่ยพุ่งขึ้นมาแล้วจะเกือบทะลุห้าร้อย ต่อหุ้นแล้ว ซึ่งตอนที่เราทำข่าวว่า Tesla ร่วงแรงทั่วยุโรปคนก็มาแซวเหมือนกันนะว่าเอ๊ะ หุ้นก็ขึ้นเยอะนะทำไมมาพาดหัวแบบนี้จริงๆเราพูดถึงยอดขายรถนะเราไม่ได้พูดถึงหุ้นนะครับ เพราะว่าโอเคหุ้นขึ้นจริง แต่ว่ายอดขายรถเนี่ยไม่กระเตื้องนะครับ ยอดขายรถยนต์ของ Tesla เนี่ยตลอดปีที่ผ่านมาลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้งทั้งที่ปีก่อนหน้านั้นน่ะ อีลอนบอกว่าจะขึ้นหลักสองหลักเลยนะหลัก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เข้าจริง เนี่ยจะหมดปีแล้วเนี่ยยอดขาย Tesla ทั่วโลกลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะที่ยุโรปเนี่ย ร่วงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หายไปเยอะมากนะทางยุโรปเนี่ยเขาเรียกว่ายัง ยังต่อต้านอยู่เหมือนเดิมนะส่วนที่จีนลดลง แปดเปอร์เซ็นต์ ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยปรากฏว่า เพิ่มขึ้น แต่มันมีนัยสำคัญก็คือเขามีมาตรการช่วยเหลือรถยนต์ อี วี เนี่ยมันจะหมดลงในเดือนกันยายนที่ผ่านมา คือเดือนกันยาเนี่ยคนรีบซื้อกันมากเหมือนบ้านเราเนี่ยแหละนะโอ้โหหลายรุ่นเลย อี วี เนี่ยเรียกว่าพอจะหมดมาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ เนี่ยคนกลัวรถจะแพงขึ้น ซื้อหมดโซเอาหลายรุ่นมาก ก็เหมือนกันสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็แห่กันซื้อรถ Tesla ตอนเดือนกันยา แต่พอเดือนตุลาคม ก็ยอดก็ตกลงเหมือนเดิมนะครับ ก็คือโดยรวมเนี่ย Tesla เนี่ยได้รับผลกระทบจากกระแส Tesla Take Down อย่างต่อเนื่องจนถึงปลายปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะครับ แล้วก็มีข่าวเหมือนกันว่าเนี่ยมีบริษัทหลายเจ้านะในยุโรปเนี่ย คืนรถยนต์นะ Tesla ไม่ใช่เพราะรถไม่ดีนะ แต่ไม่ชอบนโยบาย แนวคิดอนุรักษ์นิยมของทางอีลอน มัสก์ก็มีปีนี้ก็มีทั้งบริษัทรับเหมาก่อสร้างในเดนมาร์ก ปีที่แล้วก็มีบริษัทยาของเยอรมันก็บอกว่าเรารับแนวคิดของคุณไม่ได้ เราใช้รถของคุณไม่ได้ เราใช้สินค้าของคุณไม่ได้นั่นเองนะฮะก็เลยกระแสต่อต้านในยุโรปนี่ค่อนข้างชัดเจนมากนะยอดขายก็ตกลงทั่วโลก เขาก็เลยมีนโยบายรับมือนะมีการผลิตนะรถยนต์ Tesla รุ่นเอื้ออาทรนะฮะก็เป็นโมเดลสามและโมเดล Y ที่ตัดออปชันเยอะๆเพื่อลดราคาลงนะเพื่อกระตุ้นยอดขายนะครับ ซึ่งต้องยอมรับว่าตอนนี้อีลอน มัสก์เนี่ยเขาเบนความสนใจแล้วนะไปยัง เรื่องของหุ่นยนต์เรื่องของ robotaxi มากกว่านั่นเองนะครับก็ทำให้สถานการณ์ของ Tesla ก็ดูดีดีขึ้นดูจากราคาหุ้นก็ เยอะขึ้นนั่นเอง แต่จะเป็นสิ่งที่ต้องจับตาเนี่ยการ ฝากภาพลักษณ์ของแบรนด์ไว้กับคนหนึ่งคนนะมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะถ้าก็ อีลอน มัสก์เป็นอีลอน มัสก์อย่างที่เรารู้จักเป็น innovator เนี่ย สาวกก็คุ้นเคยเรื่องเหล่านี้ดีก็พร้อมจะให้การสนับสนุนเขาเพราะที่ผ่านมาเขาก็มีผลงานที่เป็นที่ประจักษ์ว่าเขาเป็นคนที่มีแนวคิดหัวก้าวหน้านะครับแต่ว่าถ้าเกิดไปยุ่งเรื่องการเมืองซึ่งเรื่องการเมืองมันมีคนทั้งชอบและไม่ชอบนะมันแบ่งฝั่งแบ่งฝ่ายเนี่ยมันอาจจะทำให้ผลกระทบความก้าวหน้าของผลิตภัณฑ์ของเขาโดยเฉพาะ Tesla เนี่ยมีปัญหาอันนี้เราเป็นสิ่งที่ต้องจับตาว่าเขาจะนำบทเรียนจากปรากฏการณ์ Tesla Take Down ว่าต่อไปอย่าไปยุ่งประเด็นที่คนมีความขัดแย้งในสังคมนั่นเองนะเนี่ยพอเขาเลิกเนี่ยไม่ยุ่งกับการเมืองเนี่ยตอนนี้คนก็มาเห็นการพัฒนาเรื่องของ robotaxi เรื่องของหุ่นยนต์เนี่ยก็เป็นบทเรียนนะ ต่อให้เป็นอีลอน มัสก์เนี่ยไม่ใช่ว่าพูดอะไรแล้วคนจะเชื่อหมดนะก็ถ้าเป็นประเด็นที่คนมีความเห็นต่างกันเนี่ยก็เรื่องว่าสร้างกระแสดราม่าแน่นอนนะครับ